ข้อ สี่สิบหก แม้ครูทั้งหกมีปุรณกัสสปะเป็นต้น ปฏิญญาว่าพวกเราเป็นผู้ตรัสรู้เฉพาะอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ยังตนให้พินาศเพราะกรรมที่ตนถือชั่ว คนอันธพาลเป็นอันมากแม้ผู้ชอบใจทิฏฐิของครูทั้งหกนั้นก็ถึงความพินาศจริงอยู่คนเหล่านั้นแม้ทั้งหมดมีทุคติเป็นเบื้องหน้าทั้งนั้น ปุจฉาว่าก็ครูทั้งหกนั้นได้นามว่าปุรณะเป็นต้นเพราะเหตุไรข้าพเจ้าจะวิสัชนาดังต่อไปนี้ ดังได้สดับมาตระกูลหนึ่งมีทาสเก้าสิบเก้าคนทาสคนหนึ่งเกิดมาก็พอครบวงเล็บร้อยคนพอดีด้วยเหตุนั้นพวกนายจึงตั้งชื่อทาสคนนั้นว่าปุรณะ และพวกนายจะพูดว่าการงานอันปุรณะนั้นทำดีทำชั่วหรือยังไม่ทำทำแล้วย่อมไม่มีเพราะเขาเป็นทาสผู้เป็นมงคลเขาคิดว่าเราจะมีประโยชน์อะไรด้วยการอยู่ในที่นี้จึงหลบหนีไปครั้งนั้นพวกโจรได้ชิงผ้าของเขาไปเขาเมื่อไม่รู้แม้จะปกปิดด้วยหญ้าและใบไม้ก็เป็นผู้เปลือยกายเข้าไปสู่บ้านตำบลหนึ่งพวกมนุษย์เห็นเขาเข้าสำคัญว่าบุรุษนี้เป็นสมณะเป็นพระอรหันต์มีความมักน้อยบุคคลอื่นเช่นบุรุษนี้ไม่มีจึงได้ให้ขนมและข้าวเป็นต้นเขาคิดว่าขนมและข้าวเป็นต้นนี้เกิดขึ้นเพราะความที่เราไม่นุ่งผ้าตั้งแต่นั้นแม้ได้ผ้าแล้วก็ไม่นุ่งเขาได้ถือเอาเพศเปลือยนั้นนั่นเองทำให้เป็นบรรพชาพวกมนุษย์ห้าร้อยคนพากันบวชในสำนักของเขาปุรณะนั้นแลได้นามด้วยอำนาจโคตรว่ากัสสปะ ส่วนบุรุษคนหนึ่งเป็นทาสของนายผู้หนึ่ง แบกหม้อน้ำมันเดินไปบนแผ่นดินอันมีเปลือกตมนายกำชับว่าอย่าลื่นนะพ่อก็ลื่นด้วยความเผลอเพราะความที่กลัวนายจึงเริ่มจะหนีไปนายวิ่งไปฉุดชายผ้าไว้เขาทิ้งผ้าเสียแล้วเป็นผู้ไม่มีผ้าหนีไป คำที่เหลือเช่นปุรณะนั่นเองมัคคลินั้นแลเรียกกันว่าโคสาละก็มีเพราะเกิดในโรงโค ส่วนบุรุษคนหนึ่งได้นามว่านิครนเพราะเป็นผู้มีปกติกล่าวอย่างนี้ว่าเราไม่มีกิเลสเครื่องร้อยรัดเราเป็นผู้เว้นขาดจากกิเลสเครื่องร้อยรัดและเรียกกันว่านาตบุตรเพราะเขาเป็นบุตรของนักฟ้อน ก็กิเลสเครื่องพัวพันชื่อว่ากิเลสเครื่องร้อยรัดในคำนี้กิเลสมีราคะเป็นต้นของเขามีความพัวพันในเรือนเป็นกิจมีนาสวนบุตรและภรรยาเป็นอาทิเป็นอารมณ์ส่วนบุรุษผู้หนึ่งเขาเรียกกันว่าสนชัยด้วยอำนาจนามและเรียกกันว่าเวลัฏฐบุตรเพราะเป็นบุตรของช่างสารส่วนบุรุษผู้หนึ่งเขาเรียกกันว่าปักกุทะด้วยอำนาจนามและเรียกกันว่ากัจจายนะด้วยอำนาจโคตรบุรุษผู้นี้ห้ามน้ำเย็นจึงอยู่เขาถ่ายอุจจาระก็ดีกินข้าวก็ดีของไม่สะอาดอะไรอะไรเปื้อนก็ดีก็ไม่ทำกิจคือชำระด้วยน้ำวงเล็บเย็น ได้น้ำร้อนหรือน้ำข้าวแล้วจึงทำข้ามแม่น้ำหรือน้ำในทางก็เข้าใจว่าศีลของเราขาดแล้วดังนี้ตะล่อมทรายทำเป็นจอมด้วยอำนาจวัดอธิษฐานศีลแล้วจึงไป บุรุษผู้นี้ถือลัทธิหาสิริมิได้เห็นป่านนี้ส่วนบุรุษผู้หนึ่งเขาเรียกกันว่าอชิตะด้วยอำนาจนามและเขาเรียกกันว่าเกสกัมพลเพราะอัตว่าทรงไว้ซึ่งผ้ากัมพลที่ทำด้วยผมมนุษย์ดังนี้แล เรื่องครูทั้งหกมาในอรรถกถาสามัญญผลสูตรคนพาลทั้งหลายย่อมยังตนและหมู่ชนผู้ทำตามคำของตนให้ฉิบหายเพราะกรรมที่ตนถือชั่วโดยอาการอย่างนี้แล